อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์ตรงของคุณกัลยาอีกรอบ เรื่องความลึกลับ ของถ้าใช้คำว่าผีก็ได้นะ ของจิตวิญญาณนะครับผม ซึ่ง เกี่ยวเนื่องกับต้นแย่แย้ จะเป็นเช่นใดอันนี้ประสบการณ์ตรงคุณกัลยาเลยแล้วก็อยู่ในยุคที่เขาทำพิธี แล้วถูกหวยด้วย ตอนนั้นได้ไปเท่าไหร่ครับคุณกัลยา ได้เท่าไหร่นะ
ได้สามสามหมื่น
โอ้โหได้ตั้งสามหมื่น
คนละหกพันค่ะ ใช่ถูกสามตัวตรงไง
อ่ะ เตรียมจดจำให้ดีนะครับผมจะต้องทำวิธีใด แล้ว ใครฟังตอนนี้แล้วไปทำแล้วได้ผลก็ ถูกหวยรวยเบอร์ก็อย่าลืมมาแบ่งให้บ้างนะ เรารออยู่ อันนี้เรียกว่าทำบุญหวังผล
ครับครับครับให้เป็นมือปืนไปเลย
จัด จัดรายการคนเราชีวิตก็ต้องมีความหวังจริงไหมครับคุณบุญกอง เพราะเราต้องกิน
ครับครับ
เพราะเราต้องกินผมไม่ได้มีมรดกพ่อแม่ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้ นะครับ แล้วก็ผมไม่ได้เป็นราชการผมไม่มีบำเหน็จบำนาญอะไรนะครับผม ผมมีแต่ถ้าอดก็อดอดนานนะครับถ้าหาตังค์ไม่ได้อดนาน <laughs> บางคนมาบอกมาทำรายการหวังเหรียญหวังของขวัญอะไร ก็ทำรายการมันก็เหมือนทำงานก็ต้องหวังสิใช่ไหม ทำอะไรแล้ว มันไม่ได้ คนพูดก็อาจจะรวยแล้วเขาไม่หวังอะไรเดียว อ่ะเชิญคุณกัลยาเล่าได้เลยครับผม
ค่ะ ก็ เรื่องก็ที่จะเล่าต่อไปนี้ก็อยู่ที่บุญบารมีแต่ละคนบุคแต่ละบุคคลนะ เพราะว่ามีลุง เขาเป็นมัคคทายกอยู่ข้างบ้าน
ครับ
อยู่ใกล้วัด
อือฮึ
อยู่แถวนี้แหละค่ะ ข้างบ้านกัลยาแหละ
อืม
ก็สนิทกันแกท่องสักเคแกมีสัจจะ เขาเรียกว่าคาถาชุมนุมเทวดา แต่บ้านแกมีต้นลิแม่เลียบ แม่เลียบนี่ก็อายุ เกือบพันปีแล้ว
อือฮึ
มาก สองนางคู่เลยเขาเรียกต้นสองนางคู่เลย ต้นแม่เลียบนะ
ครับ ครับ
ก็ได้นัดกันว่า ทำพิธีขอหวย ก็ทำประมาณเที่ยงคืน
อืม
ทำตอนดึกๆ
อืม
ต้องทำตอนดึก ก็ ไปหาต้นใหญ่แย้มา พอได้ต้นใหญ่แย้มาต้องเอาต้นคิ้วเอ่อที่แก่ที่สุด
อืม อืม
ตัดยาวประมาณสัก เกือบคืบอ่ะสองสามนิ้วอ่ะ
ครับ
พอตัดเสร็จแล้วก็ เตรียมพิธีจะมีดอกไม้ธูปเทียนขันห้า
อืม
แล้วก็ ทำถวายรอห้าก่อนขึ้นครูพานครูรอห้าแล้วก็มา ทำกลวยดอกไม้ขันห้าดอกไม้ธูปเทียน
อืม
ห้ากลวย
อืม
ก็นัดทำพิธีกันก็พอทำ ไหว้พานครูเสร็จก็มานั่งทำพิธีแกก็ท่องสักเคแต่ว่า ระหว่างที่ทำนี่คนที่อยู่ด้วยกันในจิตต้องนิ่งได้ยินเสียงอะไรจะต้องไม่ตกใจไม่วอกแวก
อืม ครับ
จะต้องไม่ ต้องจิตต้อง ทำสมาธิ
อืม
โดนลองโดนอะไรผีมาลองนี่จะต้องไม่วิ่งไม่อะไรอ่ะ
อืม
พอนั่งนั่งไป แกก็จะท่องสักเค ก็จะม้วนกระดาษใส่ตัวเลขเขียนใส่กระดาษ อ่าหนึ่งถึงศูนย์
อืม
เสร็จแล้วก็วางใส่ใส่ จานอีกใบหนึ่งแล้วก็ใช้ไม้ใหญ่แย้เนี่ย แตะไปที่กระดาษ พอแตะก็แตะไปท่องไปกัลยาก็จะแบมือสองมือคอยรับ ท่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆตัวไหนอะที่มันจะออกตัวเลขมันก็จะติดเป็นใยแมงมุมขึ้นมาจะห้อยเลยเราก็เอามือรับ พอหยุดท่องก็จะร่วงใส่มือ ก็จะ เอาท่องให้ขึ้นทีละตัวทีละตัววางเรียงอันไหนก่อนหลังก็เรียงออกมา
อืม
แล้วพอท่องเสร็จ พอสักพักได้ครบสามใบเราก็มาเปิดทีละตัว เอามาเปิดแล้วก็นำไปซื้อ แต่ว่าเวลาถูกแล้วก็ต้องทำบุญให้เขา
อืม
เขาก็ต้องทำบุญแผ่เมตตาให้เขา เราก็ได้เงินส่วนเนี้ยทำบุญบ้างเอานำมาใช้บ้างขอเขาก็ต้องมีสัจจะ ก็ได้มา พอออกมาก็ได้กัลยาได้สามหมื่นลุงแกได้หกพัน สมยศได้สามพัน
อืม
อยู่สามคนแล้วคนอื่นอีกถูกคนละเล็กละน้อยแล้วแต่คนจะซื้อมากซื้อน้อยแล้วแต่คนซื้ออ่ะ
อืม
พอ พอถูก ได้ประมาณสัก อยู่มาอาทิตย์หนึ่งก็มีพระธุดงค์ผ่านมาก็ได้ทำบุญกัน แล้วถวาย ลุงแกถวายเพลกับพี่จิ๋วภรรยาก็ถวายกรดมีพระธุดงค์มาสององค์ เขาบอกว่ามาจากวารินชำราบจะไปเมืองกาญก็ถวายกรดไปสองหลัง ลุงจางแกก็ถวายอาหารกับพี่จิ๋วสองคน ก็ได้ทำบุญกัน ก็เลยได้คุยกันว่าพระเดินผ่านมาแล้วจะพระแบบไหนก็แล้วแต่ท่านเป็นพระสงฆ์ก็เลยได้ถวายไปแล้ว ตามจิตบริสุทธิ์ก็ทำแล้วก็สบายใจ แต่ทุกครั้งแต่สามตัวจะได้หนเดียว แต่ต่อไปก็จะเป็นแค่สองตัวแล้วแต่ ก็อยู่ที่จิตว่านิ่งแค่ไหนทำได้แค่ไหนเขาเรียกคาถาชุมนุมเทวดาค่ะ ก็ทำกันเรื่อยๆ แต่ตอนนี้แกอายุมากแล้ว อายุเก้าสิบแล้วแก สมองแกชักลืมเลือนแล้วก็จะนั่งทำไม่ได้ ก็เริ่มมีเท่านี้แหละค่ะ ที่ทำพิธีขอหวยต้นจากต้นแย่แย้สวัสดีค่ะคุณเป้ย คุณโชค จบแล้วค่ะ
ครับ ครับผม จบอย่างรวดเร็วนะครับ
คุณเป้ยแก
อืม เรื่อง
ก็ทุกคนถ้าท่องชุมนุมเทวดาได้ก็นำไปทำพิธีได้ทุกคนแหละค่ะ
อืม
แต่จะทำจิตนิ่งๆ ได้ยินสิ่งใดเห็นสิ่งใดก็ต้องทำจิตนิ่ง ต้องไม่กลัว คนใจกล้า ที่นั่งทำกับลุงจางแกได้เพราะว่าเป็นคนเห็นผีมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบยันปัจปัจจุบันนี้ค่ะ มันก็ความเคยชินเลยทำจิตนิ่งได้ ตอนเป็นเด็กก็เคยตามพ่อไปผ่านวัดที่ผีดุก็พ่อเขาก็จะมีวิชาก็ต้องเขาก็สอนว่าไม่ให้เสียงดังไม่ให้กลัวทำจิตให้นิ่ง ที่นิ่งได้ก็เพราะพ่อสอน แล้วก็มีคาถาของยายชวดก็ท่องไว้ก็เลยชินตั้งแต่ที่พ่อสอนก็เลยทำได้ทำจิตนิ่งได้ ตื่นค่ะคุณโชค คุณป้อมหลับหรือเปล่าคะ
ก็
มาม่าอยู่
วันนี้วันนี้สองชั่วโมงสี่นาทีหกโมงเช้า
ของ
ผมกินมาม่าอยู่
แล้ว หกโมงเช้าแล้ว
อ๋อ
หาอ่าเดี๋ยวรออีกคนนึงเล่าเป็นเรื่องสุดท้ายสั้นๆไม่ต้องยาวเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณเดี๋ยวผมนอนแล้วบ่ายๆอะไรผมจะไปขุดหิน
อืม
ใหญ่อยู่ประมาณสักห้าสิบหกสิบเซนคูณหกสิบเซนเนี่ยความกว้างนะ หนาน่าจะประมาณนี้เอาขึ้นมาจากอยู่ใต้ดินนะครับจะต้องใช้พลัง
อืม
เอาขึ้นมาวางบนดินเพื่อทำเป็นทางเดิน
ก็ลงเลยไปเลยพี่โชคไปพักผ่อนแม่ไปพักผ่อนเพราะว่าแม่พรุ่งนี้มามา
มีใครอยากจะเล่าอีกไหม
ก็ลงเถอะอืมก็ลงเถอะครับพี่โชค
และเดี๋ยวอีกไม่นานนะอีก
อืม
ไม่กี่วันน่ะผมจะมาได้ปกติแล้วงานผมจะเสร็จหมดแล้ว
คุณมาลงเถอะพักผ่อนค่ะอืมไม่ต้องเล่าละ
พักผ่อนดีกว่าใช่ไหม ได้เลย
ใช่พักผ่อนหกโมงแล้วอ่ะ
อ่ะ
อืม
อ่ะคุณป้อม อวยชัยให้พรยุส ต่อด้วยคุณกัลยาครับเชิญครับ
ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองอ่าสี่สิบเก้า เอฟ ซี ของพี่โชคนะคะ คุณพระคุ้มครองรวยๆเฮงๆ
สาธุสมพรปากเพื่อนเชิญคุณกัลยาครับ
อ่า
ค่ะสี่สิบสอง user นะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดา เทพเทวาและเทวดาทั้งหลาย องค์ศิวะเทพ แม่มหารัศมี องค์สุรสวดี พระพิฆเนศ ฤาษีร้อยแปดตน องค์พ่อปู่แม่ย่านาคราชทุกพระองค์ เจ้าเวรในกรรมสัมภเวสีพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เหล่าดวงวิญญาณทุกๆดวง จงมารับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยเถิด สาธุสาธุค่ะ
สาธุส่วนผมก็ขอให้ทุกคน มีความสุขสมหวังแล้วก็ขออุทิศบุญของผมและของทุกคนนะ
อ่า
ไปยังพูดผีปีศาจสรรพจิตวิญญาณที่ ได้นำมาเล่าในรายการช่องเล่าเรื่องผีนี้ด้วย ขอให้ทุกดวงจิตวิญญาณ ได้ไปสู่สุคติสัมปายภพ ถ้าต้องมาเกิดก็ขอให้มาเกิดเป็นอะไรที่ดีๆนะครับ แล้วก็ส่วนทุกคนก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสกลโลก อำนวยอวยชัยทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป มีโชคมีลาภ
สาธุ
เฮงเฮงปังปัง รวยกันโดยฉับพลัน
สาธุ
เร็วๆเทิน แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอุบัติภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับแล้วก็ฝากไว้ก็คือว่า ถ้าอยากจะอยู่ยาวๆอย่าประมาทในชีวิต การเดินทาง
อืม
ช้าลงบ้าง แต่เราปลอดภัย รถเบนซ์เนี่ยผมก็ผมเคยเป็นครูสอนเปียโนลูกคนเรียนมาเอ้ยลูกคนรวยมาเรียนเยอะแยะ แล้วผมก็เคยถูกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิบใบ
อืม
ก็เคยถอยมาขับแหละแล้วก็โดนปล้น ให้ใครไปก็มีบ้างที่อยากให้ นะครับแต่โดนปล้นเนี่ยหลายรอบ ก็รู้แล้วว่ามันนิ่มยังไงอะไรยังไงแล้วก็เคยนั่งด้วยเคยขับด้วยแต่ไม่นานแป๊บเดียวนะ ก็คนที่ขโมยผมไปแต่ละคนเขาก็รู้อยู่แก่ใจหมดนะครับ อันพวกนี้เวลาเขาได้ไปนี่เขาจะย้อนกลับมาเก็บ เก็บโดยวิธีเอาปืนยิงหัว นะ ก็ก็ขอบใจอ่ะ คือผมก็ไม่ถึงที่ตายมันรอด คุณป้อมคุณกัลยาลองคิดดีว่าถ้าเกิดเขาเขายิงเข้าหน้าอกเข้าหัวใจเนี่ย หัวเนี่ยยังมีกระดูกใช่ไหม มันถ้าแบบ เรามีบุญเนี่ย มันอาจจะไม่เข้าไป ลึกไง แต่ถ้าตรงหัวใจเนี่ยถ้าผ่าน กระดูกซี่โครงเนี่ย ฟึบทะลุหัวใจนี่เป็นไงครับ
ตายค่ะ ไม่รอด
นั้นที่พวกเขายิงหัวก็ก็เออก็ดีแล้วใช่ไหม
ตัดขั้วหัวใจนี่เลือดไหล
เว้น
ข้างใน
ป่ะ
เว้นเสียแต่หนัง
ตาย
นอนนะไปโชคค่ะ
เหนียว หนังเหนียวคงกระพันชาตรี
อ้อมลงไปก่อนนะแม่ อ๋อโอเค
โอเคก็วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับผม คือ บอกอีกนิดก่อนก่อนจะจบรายการก็ อยากให้ทุกคนรู้ว่า ชีวิตหลังความตายมีอยู่ ทำบุญกุศลกันไว้เยอะๆนะ แล้วก็ผีมีจริง เวียนว่ายตายเกิด นะครับคนเรา อย่าประมาทนะครับผมโอเควันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม